สวัสดีค่ะพบกับครูพนาลัซแซ่โลโรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหาเสนีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของแนวทางการพิจารณาเนื้อหาและกละวิธีในวรรณคดีกันต่อนะคะเรากลับไปทบทวนในเนื้อเรื่องเดิมก่อนนะคะมาดูความเดิมนะคะที่ว่าเนื้อหาและกละวิธีนั้นมีความหมายว่าอย่างไรจํากันได้ไหมคะเนื้อหาค่ะมีความหมายว่าใจความหรือสาระสาคัญของเนื้อเรื่อง ส่วนกลวิธีมีความหมายว่าวิธีการที่กวีหรือผู้ประพันธ์ใช้ในการนำเสนอเนื้อหาซึ่งเราสามารถจำแนกประเภทของวรรณคดีตามจุดมุ่งหมายในการประพันธ์ได้ออกมาเป็นสารคดีและบันเทิงคดีซึ่งสารคดีนั้นเราได้เรียนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของบันเทิงคดีกันคะ่ะบันเทิงคดีนะคะหมายถึง งานเขียนที่สร้างสรรค์จากจินตนาการแต่มุ่งให้ความเพลิดเพลินบันเทิงใจเป็นหลักอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเพลิดเพลินอย่างเดียวแต่ต้องมีสาระด้วยนะคะเพราะว่าเราอ่านแล้วได้ความเพ,มเพมลิดเพลินและเราต้องได้ข้อคิดหรือสาระสำคัญเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะส่วนรูปแบบของบันเทิงคดีนะที่เรียนไปแล้วก็คือจะแ,แบ่งออกเป็นมหรสพเรื่องเล่าบทพรรณนา นะคะค่ะมาดูเข้าสําหรับเรื่องวันนี้นะคะเราจะมาดูการพิจนารณาเนื้อหาและกรณีในบันเทิงคดีซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นหัวข้อนะคะได้ดังนี้ค่ะมีเนื้อเรื่องโครงเรื่องตัวละครฉากท้องเรื่องบทเจรจาหรือลำพึงรำพันธ์และแก่นเรื่องค่ะเรามาดูค่ะว่าแต่และเรื่องนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะ สิ่งเรื่องแรกค่ะเนื้อเรื่องค่ะเนื้อเรื่องคือเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบที่เล่าว่ามีเหตุการณ์ใดใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะเราต้องอ่านละค่ะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดว่าใครนะตอบคำถามให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะแล้วเราก็เอามาเขียนบันทึกเอาไว้นะคะเนื้อเรื่องนะคะอย่างตัวอย่างเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายดีกานะคะเนื้อเรื่องอันนี้ก็จะเริ่มจากพายงามนะคะคิดถึงวันทองผู้เป็นมารดาที่อยู่กับขุนช้างนะ,ะก็อยากจะพานางกลับมาอยู่กับตนและขุนแผนจึงรอบขึ้นบ้านของขุนช้างแล้วพาวันทองหนีมาเมื่อขุนช้างรู้นะขุนช้างก็โกรธจึงถวัยดีกาต่อสมเด็จพระพันวษาสมเด็จพระพันวษาทรงทรงให้นางวันทองเนี่ยตัดสินใจว่าจะอยู่กับใครจะอยู่กับขุนแผนจะอยู่กับพายงาม หรือจะอยู่กับคุณช้างให้เลือกมานางวันทองค่ะตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าตนนั้นรักคุณแผนแต่คุณช้างก็ดีอ่ะเอาใจทุกอย่างเลยเห็นใจขุณช้างนะคะส่วนพายงามก็ลูกจะว่าไงดีก็ตัดสินใจไม่ได้สนเด็จพระพัฒนวส,สาจึงกริว้วแล้วก็สั่งประหารนางวันทองนี่คือเป็นเนื้อเรื่องในเรื่องของคุณช้างขุนแผนตอนคุณช้างถวายดีกานะคะต่อมาค่ะ นะในเนื้อเรื่องนะคะเพื่อจะให้เข้าใจเนื้อเรื่องเราต้องอ่านอย่างพิเคราะห์เพื่อจับใจความให้ได้อันนี้นะคะบอกว่าถ้าเป็นวรรณคดีที่ใช้ศัพท์สํานวนโบราณอย่างเช่นม,มหาเวสสันดรชาดกเราจึงจําเป็นจะต้องศึกษาความหมายของภาษาก่อนเดี๋ยวเราจะได้เรียนค่ะในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกเพราะนั้นเราต้องห,หาความหมายของคําที่ อยู่ในเรื่องก่อนนะคะว่ามีความหมายอย่างไรและภาษาที่ใช้ท้าย่างไรข้อความอะไรตรงไหนหมายถึงอะไรตรงนี้เดีย๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะต่อมาค่ะเป็นโครงเรื่องนะโครงเรื่องก็คือการลำดับและทิศทางของเรื่องที่วางไว้เป็นกรอบหรือโครงเรื่องเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างเรื่องมักแสดงความขัดแย้งที่เป็นเหตุของเรื่องราวต่าง นี่คือโครงเรื่องนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราจะเขียนเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องวางโครงเรื่องก่อนค่ะเพื่อเป็นทิศท,ทางในการที่เราจะสร้างสรรค์เรื่องต่อไปนะคะ,ะมาดูอย่างโครงเรื่องในเรื่องของเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายดีกาเช่นเดียวกันนะ,ะในโครงเรื่องนี้นะคะ,ะก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งตกอยู่ในสถานการณ์ขับขันผู้หญิงคนนั้นก็คือนางวันทอง หรือนางพิมพิลาลายนั่นเองนะคะไม่อาจตัดสินใจได้ว่าจะเลือกไปอยู่กับใครชายคนไหนดีเพราะคนนึงก็รักมากอีกคนนึงก็สงสารและเห็นใจว่าเขาดีต่อตอนมากคนที่รักมากก็คือใครขุนแผนอีกคนที่เห็นใจก็คือขุนช้างนี่ค่ะคือโครงเรื่องจึงเกิดเป็นเรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายดีกานั่นเองนะคะอ่ะ อย่างตัวอย่างความขัดแย้งระหว่างตัวละครนะก็มีนะคะที่ทําให้เกิดเป็นโครงเรื่องนะคะอย่างระหว่างตัวละครฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นพระภัยบณีกับผีเสื้อสมุทรพระภัยบณีนะคะเป็นพระเอกของเรื่องใช่ไหมคะผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็เป็นเป็นตัวเอกนะจะบอกว่าตัวร้ายก็ได้เป็นตัวเอกในตอนที่พระภัยีหนีนางผีเสื้อใช่ไหมคะก็คือพระภัยีเนี่ยไม่รักผีเสื้อสมุทรแต่ผีเสื้อสมุทรนั้นรักพระภัยบณี นะจึงเกิดความรักที่ขัดแยง้งความรักต่างสปีชีส์ค่ะนะก็คือต่างเผ่าพันธุ์มันรักกันไม่ได้นะคะน,นี่เกิดความขัดแย้งระหว่างตัวละครนะ,ะคะขุณช้างกับคุณแผนนะคะอันนี้ก็ขุณช้างก็นิสัยยังไงเอาใจดีทุกอย่างแต่คุณแผนเจ้าชู้นะคะเอาใจเอาใจแต่ตัวเองเกิดความขัดแยง้งนะคะก็แต่รักนางวันทองรัง,งคนเดียวกัน นะก็เลยเกิดว่าขัดแย้งกันนะคะเป็นคู่อริก,กันส่วนขุนช้างกับพลายงามเช่นเดียวกันอริกันเหมือนกันนะพลายงามเป็นลูกของขุนแผนต้องเข้าข้างพ่อขุนช้างก็เป็นฝ่ายที่รักแม่ของพลายงามก็เลยแย่งแย่งแม่นะคะก็คือแย่งนางวันทองนะ,ะขัดแย้งกันอหนเหากับเท้ากระหมังกุนิงนะ,ะอันนี้ก็เป็นทำศึกกันนะคะส่วนกนูกโัจโจ อันนี้ก็คนละคนละก,กกันนะคะค่ะต่อมาค่ะโครงเรื่องนะคะอย่างตัวอย่างความขัดแย้งในใจของตัวละครเองก็มีค่ะอย่างคว,ความรู้สึกสับสนใจของนางวันทองสับสนยังไงก็คือตอนที่สมเด็จพระพรหมวษาบอกให้นางวันทองจะเลือกเอาจะอยู่กับใครจะอยู่กับขุนแผนจะอยู่กับไปขุนช้างเลือกเอานางวันทองก็สับสนใจว่าจะเอาอยัางไงดีจะเลือกใครดีขุนช้างก็ดีขุนแผนก็รักเลือกไม่ถูก นี่เกิดความสับสนในใจนะคะต่อมานะคะหัวข้อต่อมาคือตัวละครก็คือผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในเรื่องและเป็นผู้ถูกกระทาต้องรับผลจากเหตุการณ์นั้นลักษณะนิสัยของตัวละครมักเป็นเนื้อหาสำคัญของเรื่องนะ,ะอันนี้เพราะนั้นตัวละครถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำคัญในการที่จะสร้างสารรค เรื่องขึ้นมานะคะเพราะสามารถทําให้รู้จากรู้เหตุการณ์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงใครทําอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงนิสัยตัวละครนั้นมีความสําคัญกับเนื้อหาอยัางไงทําไมตัวละครถึงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่เนื้อหามันสัมพันธ์กันนะคะมาดูต่อนะคะอย่างตัวอย่างเรื่องของมหาเวสันดรชาดกนะเรื่องของพระนางมัซีมีความรักและความเสียสละตรงนี้ค่ะทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น ทำไมพระนางมัตสีถึงเศร้าโศกเสียใจขนาดนั้นนะที่สองกุม,มารนั้นหายตัวไปเพราะว่าพระนางมัตสีนั้นมีความรักต่อลูกครึ่งสองนะคะแล้วก็ทำไมพระนางมัตสีถึงยอมที่จะนะสุดท้ายนะคะที่ว่าจะอนุโมทนากับการทำทานบารมีในครั้งนี้ของพระเวสันดรนนะคะก็เพราะว่าความรักและความเสียสละตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า สิ่งต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้จะทําให้เห็นถึงว่าพระนางมัซซีนั้นมีความรักและความเสียสละนะคะต่อมาค่ะอย่างขุนช้างคุนแผนนะก็จะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างขุนช้างเนี่ยมีความเร่อร่าไม่รู้จักกาลเทศะก็จะเห็นได้ว่าอย่างตอนขุนช้างนะคะที่ตอนที่ขุนช้างอยู่บนเรือนนะคะแล้วพอตกตื่นมาตกใจว่านางวันทองหายหายตัวไปลุกขึ้นมา นะโดยที่ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าตนเองนั้นนะ่ะหลุดล่อนจ้อนนะคะก็เกิดความเลื่อล่าเนี่ยนะคะหรือจะไม่รู้จักกาลเทะคืออารมณ์ร้ายอารมณ์โกรธตลอดเวลาอันนี้คือจะเห็นได้จากเนื้อเรื่องต่างที่ปรากฏในเรื่องนะคะจะเห็นได้ว่าตัวละครนั้นมีนิสัยอย่างไรนะคะดัะนั้นในการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยตัวละครเนี่ยเราอาจจะวิเคราะห์นะคะพิจนารณาได้อยู่หลายประเด็นอย่างเช่นตัวละครตัวใด สำคัญต่อเนื้อเรื่องหรือต่อความคิดเห็นของกวีค่ะหรือว่าตัวละครตัวใดทําให้เนื้อเรื่องมีลดขึ้นทางใทางใดทาให้เรื่องมันมีความเข้มข้นหรือเป็นสนุกสนานยังไงอันนี้นะคะต่อมานะคะมาดูว่าตัวละครตัวใดถือเป็นตัวเอกเกี่ยวเนื่องกับชื่อเรื่องหรือไม่นะอย่างเช่นพระไพมณีแม้ก็เป็นชื่อเรื่องนะคะมาดูต่อตัวเอกหรือฝ่ายตรงข้ามกับตัวเอกมีข้อที่น่าชมเชยหรือตําหนิยอย่างไร นะคะอันนี้ก็ดูว่าตัวเอกนั้นมีข้อที่น่าชมเชยไหมหรือว่ามีข้อตำหนิยอย่างไรนะคะหรือว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีมีข้อที่น่าชมเชยไหมหรือมีข้อตำหนิยอย่างไรเราต้องมาดูวิเคราะห์แต่ละตัวนะคะเป็นตัวละครสมมุติที่คล้ายกับชีวิตมนุษย์จริงหรือเปล่าอันนี้ขนาดไหนยังไงใช่ไหมคะสมัยนี้จะเห็นได้ว่าตัวละครนะคะจะมีลักษณะที่คล้ายมนุษย์มากขึ้น นะคะหรือว่าเรียกว่าลักษณะเป็นตัวละครสีเทานะ,ะก็คือมีหลายมิติมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้ายในตัวละครตัวเดียวกันนะจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคะที่ว่าการสร้างตัวละครเนี่ยมักจะเป็นตัวละครที่สมมติขึ้นมาจะมีเพียงด้านเดียวคือดีก็ดีดีแต่ร้ายก็ร้ายร้าย,ายนะคะต่อมานะคะการแสดงลักษณะนิสัยของตัวละครนั้นกวีแสดงโดยอาศัยคําพูดของตัวละครเองหรือโดยการพรรณนานและบรรยาย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางทีเราจะพิจารณาตัวละครว่ามีนิสัยอย่างไรนะคะเราสามารถดูจากคําพูดของตัวละครหรือการพรรณนาและบทบรรยายของเรื่องได้นะคะอย่างคําพูดอย่างเงี้ยนะคะที่พระเวสสันดรน,นะะได้พูดนะปอบโยนให้แก่นางมัสีให้คลายความเศร้านะคะอันนี้เราก็เห็นได้ว่าพระเวสสันดรน,นั้นก็มีความอบอ้อมอารีหรือว่า เห็นใจนะพระนางมัซีด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าบทที่พระนางมัซีข้าครวนพระนาถึงพระลูกนะคะสองพระองค์ของกุมารนั้นนะคะก็แสได้เห็นความรักความห่วงใยของพระนางมัซีนะคะต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งค่ะฉากท้องเรื่องนะคะก็คือเวลาและสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์หรือที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมนะอันนี้ก็คือ ดูไม่ใช่ว่าเป็นแค่ฉากสถานที่อย่างเดียวรวมถึงเวลาด้วยค่ะว่าเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเยน็นนะคะสถานที่ที่เกิดขึ้นนะ,ะแล้วพฤติกรรมของตัวละครนะคะซึ่งอย่างเช่นสามก,ก๊กนะคะที่เราจะอันนี้3ามก๊กจะเรียนตอนมหกนะคะถ้าเราเคยอ่านสามก๊กแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าสามก๊กเนี่ยฉากก็จะอ,อยู่ที่ประเทศจีนนะคะในสมัยพระเจ้าฮิวนเต้นะคะลิลิตเตแรงค่ายค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนตอน มห้าของเรานี่แหละค่ะนะคะถ้านักเรียนเคยได้อ่านบ้างก็จะเห็นได้ว่าฉากของเรื่องลิลิตเตะเรงพ่ายนั้นก็คือจะอยู่ในกรุงหงสาวดีและกรุงศรีอยุธยาในสมัยอยุธยานะคะและตัวอย่างนะคะจากในเรื่องของมัทนาพาทานะคะจะเป็นฉากที่สมมุติค่ะอย่างเช่นฉากสวรรค์และก็เมืองหัสตินาปุระในอดีตการค่ะต่อไปค่ะ อย่างมหาเวสสันดรชาดกนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปด้วยนะคะอันนี้กวีจะใช้ฉากและเวลาสถานที่เป็นภูมิหลังในการเล่าเรื่องค่ะบางครั้งบรรยายและพรรณนาบรรยากาศในเรื่องซึ่งนับว่าเป็นฉากในท้องเรื่องด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละตอนนะคะของเรื่องเนี่ยนะคะจะบอกว่าอยู่ที่ไหนยังไงแล้วจะบอกว่า อย่างเช่นไปอยู่ใต้ต้นว่าจะเห็นต้นว่าแผกิ่งสาขา,าต่างๆเป็นชั้นเหมือนฉันดทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นจะบรรยาย,รรย,ายฉากว้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วฉากของท้องเรื่องนี้นะมีส่วนทําให้เกิดอารมณ์คอยตามนะคะอย่างเช่นเห็นไหมคะฉากป่าในที่ผนางพัดรีนะคะ,สะเสด็จไปเก็บผลไม้แล้วมีความวิปลิตผิดพิกลเป็นลางหลายลก็คือจากต้นนะคะที่มีผล กับกลายเป็นออกดอกจากาต้นที่มีดอกกับกลายเป็นผลซึ่งมันผิดวิริต์ไปก็คือถือว่าเป็นลางลายที่เกิดขึ้นอันนี้ก็จะทําให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้จากฉากท้องเรื่องด้วยนะคะฉากท้องเรื่องนะคะการวิเคราะห์ฉากท้องเรื่องนั้นควรพิจารณาว่าฉากเวลาและสถานที่ที่ปรากฏนั้นมีเงื่อนไขที่ทําให้เราเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงใด ะะมาดูตัวอย่างในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะคะจะเห็นได้ว่าการตัดสินพระทัยของสมเด็จพระพันวษาเกิดขึ้นในสมัยและในสถานที่ที่มีคนยอมรับอำนาจของผู้ปกครองตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชต่อมานะคะในเรื่องของอีนเหาก็จะเห็นได้ว่าการกระทําของอีนเหาเกิดขึ้นในสมัยและสถานที่ที่ผู้คนนั้นเชื่อในเรื่องของบุญญาธิการของผู้อยู่ในวงอสัญญา,รรยายดวหวา วะะงอสัตย์ได้หวาเนี่ยเป็นวงที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นมีบุญญาธิการสูงดังนั้นจะไม่ลงมานะอยู่ในวงของที่มีต่ํากว่านั่นเองนะคะต่อมาค่ะเราไม่อาจใช้เกณฑ์บางอย่างในปัจจุบันไปวิเคราะห์ตัวละครได้เสมอดังนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือหากเปลียนฉากท้อเรื่องมาเป็นปัจจุบัน เนื้อเรื่องและลักษณะนิสัยของตัวละครจะเปลี่ยนไปทางใดได้ไดบ้างเพราะเหตุใดตันี้เราต้องพิจารณาต่อนะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าสมัยหนึ่งก็จะมีค่านิยมต่างกันมานั้นตัวลักษณะตัวละครก็ต้องเปลี่ยนไปตามสมัยด้วยนะคะต่อมาค่ะบทเจรจาหรือรำพึงรำพันก็คือบทที่เป็นคำพูดหรือความนึกคิดของตัวละคร เป็นกลวิธีที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อเรื่องลักษณะนิสัยท่าทีและความรู้สึกของตัวละครนะคะอันนี้สำหรับบทเจราจาหรือลำพึงลำพันธ์นะคะเราจะต้องพิจารณาดังนี้ 1. เป็นคำพูดของใครพูดกับใครในเหตุการณ์ใดเพื่อจะได้เข้าใจสาเหตุของบทเจราจาหรือลำพึงลำพันธ์นั้นอย่างเช่น เป็นคําพูดของพระนางมัตซีผู้ตัดเพาะใครพูดตัดเพาะรพ,พระเวสสันดรในเหตุการณ์อะไรก็คือกลับมาไม่พบลูกนะแล้วก็ทําไมคะทําไมถึงต้องตัดเพาะเพราะว่าถามอะไรพระเวสสันดรแล้วพระเวสสันดรนั้นก็ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นก็เลยตัดเพาะนะคะเห็นไหมมันมีความสัมพันธ์กันนะคะสองพิจารณาสำนวนโวหารว่ามีความเปรียบเปรอยอย่างไรแสดงอารมณ์และท่าทีของผู้พูดอย่างไร มาดูตัวอย่างเรื่องอีเหนานะคะแล้วว่าอนิจจาความรักพึ่งประจักษ์ดังสายน้ําไหลตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไปที่ไหนเลยจะไหลคืนมาสตรีใดในพิภพ,พจบแดนไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกค่าด้วยไยรักให้เกินพักตราจะมีแต่เวทนาเป็นเนืองนิดโอว่าน่าเสียดายตัวนักเพราะเชื่อลิ้นหลงรักจึงช้ำจิต จะออกชื่อหรือชั่วไปทั่วทิศเมื่อพลังคิดผิดแล้วจะโทษใครอันนี้เป็นบทนำพึงลำพันแล้วก็ในบทเจราจาหรือลำพึงลำพันนะคะจากตัวอย่างนะคะในเรื่องของอีเหนานะคะจะเป็นบทที่นางจินตรานะคะตัดเพาออีเหนานะคะที่ว่า ฝ่ายรักให้เกินพักตานะคะซึ่งมีความหมายตัดเพ้อะนะคะว่าผิดหวังเสียใจเพราะรักผู้ที่ตนนั้นไม่คู่ควรด้วยนะเพราะว่าอินเวนั้นเป็นผู้ที่สูงส่งกว่าตนนางจึงต้องเจ็บช้ำเพราะนางเป็นเพียงทิดาของท้ามัญญาเท่านั้นต้องอับอายผู้คนแล้วก็สำนึกผิดด้วยนะคะจากบทที่กล่าวว่าจะออกชื่อหรือชั่วไปทั่วทิศเมื่อพลังคิดผิดแล้วจะโทษใครต่อมาค่ะ มาดูว่าวิเคราะห์บทเจราจาลำเลืองพันธ์ในเรื่องอินหนาวต่อนะคะอย่างการตีความคำพูดในละะนักษณะนี้จะช่วยให้เข้าใจอุปนิสัยและแรงจูงใจที่ทําให้ตัวละครมีพฤติกรรมต่างๆอย่างที่ว่าทําไมนางจินตาาถ,ถึงยอมอย่างนั้นเพราะว่ารักอินหนาวมากจึงยอมที่จะเจ็บช้านะคะอ่ะมาไปมาดูค่ะแก่นของเรื่องแก่นของเรื่องก็คือแก่นเรื่องแนวเรื่องแนวคิดหรือสาระ,ะนะก็คือ ทัศนะหรือเจตนารม์ที่กวีต้องการน,นําเสนอต่อผู้อ่านอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญเราจะเห็นได้ว่าในข้อสอบนะคะหรือข้อสอบโอนนหรือข้อสอบอะไรต่างๆมักจะชอบถามว่าแกน่นของเรื่องคืออะไรแล้วเราก็จะหากันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแกน่นของเรื่องคือศัสนะหรือเจตนารม์ที่กวีต้องการน,นําเสนอต่อผู้อ่านเราต้องหาให้ได้นะคะนะแก่นเรื่องนั้นเป็นแกนหลักที่กวีใช้ในการวางโครงเรื่องสร้างตัวละครสร้างฉาก และดำเนินเรื่องนะอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่สามารถที่จะโยงทุกอย่างเข้ามาด้วยกันสําคัญมากนะคะสําหรับผู้อ่านนั้นนะคะแก่นเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาหลังสุดเพราะเป็นการประมวลทุกสิ่งจากการอ่านอย่างพินิษฐ์พิเคราะห์และสกัดออกแก่นเรื่องออกมาเพราะฉะนั้นจึงจําเป็นต้องอ่านให้หมดทั้งเรื่องก่อนนะคะอ่านแล้วจึงมาประมวลว่าทั้งหมดนี้คืออะไร นะผิาะ้์ออกมาแล้วเป็นยังไงสกัดออกมาแล้วเราจะได้กันของเรื่องนะคะอย่างตัวอย่างเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะคะอย่างกันของเรื่องก็คือความรักของผู้ที่ต่างเผ่าพันธุ์กันย่อมไม่จีรังนะจะได้ว่าพระอภัยมณีเนี่ยพยายามจะหนีนางผีเสื้อสมุทรอันนี้เป็นผลผลมาจากอะไรเพราะว่าพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนั้นต่างเผ่าพันธุ์กันค่ะดังที่บอกว่าพี่มนุษย์สุดสวายเป็นชาติยักษ จงคิดหักความสว่างให้ขาดศูนย์เห็นไหมคะเหตุมาจากว่าคนละเผ่าพันธุ์กันต่างเผ่าพันธุ์กันจึงทําให้พระไพมณีต้องหนีจากนางผีเสื้อสมุทรค่ะสรุปนะคะสําหรับในวันนี้นะคะการพิจารณาเนื้อหาและกรวิธีในการนําเสนอจะทําให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจโลกทัศน์ของกวีหรือผู้ประพันธ์และช่วยให้สังเกตได้ว่าในการกล่าวถึงสิ่งหนึ่งหรือบุคคลหนึ่ง กวีหรือผู้พััธน์มีท่าทีและน้ำเสียงอย่างไรเช่นเห็นชอบด้วยชื่นชมหรือเสียดสีประชดประชันตำหนิติเตียนซึ่งจะทำให้เข้าใจวิธีคิดของคนในสังคมหรือกวีหรือผู้อภัพน์เป็นสมาชิกคนหนึ่งด้วยในสังคมนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน